ค่ะ และคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้นไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับทั้งหลายนะคะมัมมี่ทั้งหลายนะคะ ที่ นำรูปสวยๆ ภาพสวยๆ และวิดีโอน่ารักน่ารักของ เจมีไนน์กับโฟร์ทมาให้พวกเราดูกันนะคะ ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่เอามาแบ่งปันให้กันดูนะคะ และ อี พี นี้นะคะ ทัวร์คอนเสิร์ตเวียดนามยังไงขอแม่มีแฟน แล้วแฟนคนนั้นจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อค่ะ ปีนี้นะคะน้องโฟร์ทของเรานะคะ อายุ ยี่สิบ แล้วค่ะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ การทัวร์คอนเสิร์ตที่เวียดนามรอบนี้นะคะ ก็เลยขอแม่มีแฟนซะเลยค่ะ แล้วรอดูนะคะว่าแฟนของเขาจะเป็นใครและแม่ค่ะ จะไฟเขียวหรือไฟแดงนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าเพลงนี้แต่งขึ้นมาง้อใครหรือเปล่าคะน้องโฟร์ทค่ะ เห็นได้ข่าวว่าชอบแกล้งเจมีไนน์บ่อยจนทำให้เจมีไนน์อะค่ะ งอนอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอคะ หรือว่าจะแต่งเพลงเนี้ยเอาไว้ง้อเขากันแน่คะ ได้ข่าวมาว่าชอบแกล้งเจมีไนน์จนทำให้เจมีไนน์อะค่ะ งอนอยู่บ่อยๆนั่นนะ นั่นแน่ แสดงว่าเพลงเนี้ยต้องแต่งมาเพื่อง้อเจมีไนน์แน่เลยใช่ไหมคะ แต่มันก็โอเคเลยอะ ใช่เลยค่ะ โฟร์ทต้องแต่งเพลงแบบนี้ละค่ะ ให้กับเจมีไนน์ของเรานะคะ
ถ้าโฟร์เสียตัวโฟร์ต้องได้เป็นผัว ถึงแม้ว่าตาจะแก่ แต่โอ้โอ้ แบบนี้ไม่รักจะพอ พอทั้งวันยังไว้ไม่ได้รักชื่อแค่แดดดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หลอกก็อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย ฉันได้พอใช้ ฟ้าหน่อยได้ไหมไม่อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ เธอได้ลองเธอจะรู้ ที่ไงว่าทีวี Oh no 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 ลองมารักฉันทีสัก
โอ้ใจละลายไปเลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เพลงนี้ก็เสร็จออกมาแล้วค่ะ เพลงนี้ โอ้โห เปิดของ
เข้าใจ ความรักที่ได้มีจริง จะเชื่อไหม ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเขาสักวัน คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น อย่างกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ เธอได้เจอกับคนที่เธอไม่เคยฝัน เขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอ
เป็นช็อตที่แบบว่าทั้งคู่มองตากันนะคะเพื่อนๆเป็นอะไรที่มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากๆค่ะ
เขาสักวัน คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น
น่ารักที่สุดอะสายตาที่มอง
กับฉันที่ยัง
สองคนนะคะ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ
คอยบอกตัวเอง อยู่ทุกวั
บอกเลยนะคะว่าเป็น
น
เป็นคู่คู่ที่น่ารักจริงๆนะคะ
ว่าฉันจะได้ เจอ
ถึงเขาจะไม่ได้แสดงออกอะไรมาก
คืนที่ดาวสดใส
แต่ เราก็ รู้ๆกันอยู่แล้วค่ะ โอ้ น่ารักมากๆนะคะทาง
ตื่น จากฝัน ว่าความอ้างว้า
แม่สุดยอดแล้วค่ะ
ง หมดสิ้นไป เธอมองตาฉัน ทำนองร้อยเป็นบรรเลงในหัวใจ หนึ่งชีวิตใหม่ เป็นโลกใหม่ที่วาดไว้ กลายเป็นจริง ไม่เคยรอฉันจะรักที่ตามหา เหมือนครบทุกคำขอในใจ ให้มีอ้างว้าง เอาทุกมีสุขที่สมดังวาดฝันเสมอมา ฉันอยากให้ได้ที่ ช่วยที่ได้ ว่าจะตามหา ที่เลยกด เหมือนครบทุกคำขอในใจ ให้มีอ้างว้าง เอาทุกมีสุขที่สมดังวาดฝันเสมอมา ฉันอยากให้ได้ที่ ช่วยที่ได้ ให้ใจสองใจสมปรารถนา ไม่อยากให้วันลานี้ผ่านไป สักนิดเลย ไม่อยากให้ค่ำคืนนี้จบลงแม้แต่ รักผ่านแล้ว ฮะ ฮะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบห้า เหรอ
อ๋อ
<laughs> I don't know too.
โอ้
<laughs>
อ๋อ จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบห้าใช่ไหมแถลงข่าวใช่ไหม New New อ๋อ
Hai bạn.
New Song โอ
New song
้ New Song New Series
ช็อตนี้นะ คะเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารัก
New song New series เหรอ
จริงๆค่ะโฟร์ทของเรามองหน้าเจมีไนน์และแอบคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ
You direct ป่ะเนี่ย
ตอนที่โฟร์ทอะค่ะแลบลิ้นออกมาน่ารักที่สุดนะคะ และเจมีไนน์ของเราก็ยักคิ้วให้อะค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าทั้งสองคนรู้กันนะคะแต่คนอื่นไม่รู้อะค่ะ
เวลาเลยอะไรเงี้ยคือชื่อเจมีไนน์ครับเจมีไนน์เป็นคนร้องเป็นคนเก่งครับเป็นคนร้องเพลงได้เป็นคนเต้นได้อะไรเงี้ยพลังบวกที่ดีที่สุดสำหรับผมในในทุกวันที่ผมไปทำ
Happy birthday to ฟอร์ดฟอร์ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห
ครบ ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับผม
รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
ครับก็ ดีใจครับดีใจที่ครบยี่สิบปีครับ อะไรนะ
Gemini hỏi Ford là cảm thấy như thế nào khi hôm nay tròn hai mươi tuổi. Ford nói là Ford cảm thấy rất vui vì ngày hôm nay bạn ấy đã tròn hai mươi.
อะไรครับ
hai mươi.
พี่โฟร์พี่โฟร์เหรอ อ่าไหนลองเรียกพี่โฟร์ทขายชื่นใจหน่อยได้ไหม
Mọi người ơi, mọi người gọi anh Phốt ơi cho bạn ấy nghe được không ạ?
อ่าคือยี่สิบแล้วอาจจะอายุอ่าเพิ่มขึ้นแล้วนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นเด็กที่น่ารักของมัมมี่ทุกคนนะครับผมอ่า
Ok. Mặc dù hôm nay Phốt đã hai mươi, đã hơi có tuổi hơn hôm qua một xíu rồi, nhưng mà Phốt sẽ mãi mãi là em bé đáng yêu của tất cả các mommy ở đây.
อ่า
ก่อนที่โฟร์ทนะคะจะขอแม่
ครับผมก็ ที่จริงวันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหมครับก็ผ่านวันเกิดมาแล้วหนึ่งวันครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคำอวยพรนะครับทุกคนเลยครับผมทั้ง
มีแฟนนะคะโฟร์ทของเราค่ะ ก็ได้ มองหน้าเจมีไนน์ก่อนนะคะ แล้วก็
ในโซเชียลหรือว่า
พูดขึ้นมานะคะ
การให้ของขวัญเลยนะครับผมก็
ว่ายี่สิบแล้วโฟร์ทขอมีแฟนได้ไหมครับ
ดีใจมากๆเลยที่ทุกคน
แหมทำเอาเจมีไนน์ของเราค่ะ
เห็นความสำคัญนะครับของวันเกิดผมนะครับผมก็
อึ้งไปเลยละค่ะงานนี้
ปีที่ยี่สิบแล้วนะครับผมก็โตขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนาะ
ก็ ยังไงดี
อันนี้ก็แบบว่าสุดๆนะคะ
อ่ายี่สิบแล้วแม่ครับผมขอมีแฟนได้ไหมครับนี่
Và ngày hôm nay thật ra là đã là ngày mười chín rồi, đã qua sinh nhật của Phốt.
I riding a horse he he he
โอ้ new series อยู่ไรอะฮอตฮีฮี อ่า
Yeah, I ride a horse he he
เออ I I heard you have ลำดูนะลำ
Yeah, I love
เออปล่อยพลังคลื่นต่ำ
yeah. <laughs> อุ๊บอุ๊บอุ๊บไปก่อนอุ๊บไปก่อน
เอ้ยโอ้
อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ
Vừa rồi thì có một số bạn đang hỏi về kế hoạch và cũng như những cái dự án riêng năm sau của uh, giê
เขา จะรู้ไหมอุ๊ส
แล้วอุ๊บ ไปก่อน
em em tê vê trong năm hai nghìn không trăm hai mươi lăm cũng như dự án cá nhân của hai bạn ấy, thì hai bạn nói là
เซ จูเซจู
trong một bộ phim mới này có thể sẽ có vài cái tư thế lạ lạ, và Phốt nói là bộ phim mới là mình như con ngựa vậy đó, kèm với cái thế nhảy hi hi hi. Nhưng mà bạn nói bây giờ có lẽ là phải giữ cái bí mật trước đã nha mọi người.
ฮีฮี
คือต้องแปลเผื่อเมื่อกี้เขาไม่เข้าใจ
อ่า
อ๋ออ๋อดูรายละครอะไรกันฮีฮี
โอเค
นี่ใช่ใช่ประโยคนั้นมันสำคัญนะคะมันมันเด็ดอยู่นะ คะ
No, no horse, no he, no horse.
มันนี่
ฮีฮีฮีกับกับฮี
Yeah. But I think it's time นะ
นี่อ๋ออ๋อ
It's time for us to go นะ
อ่าโอเค
อ่า
yes yes
ครับอ่าโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันในคอนเสิร์ตนะครับ See you in the concert.
โอเค
Yeah.
see you นะ
Cảm ơn tất cả các bạn và
see you นะ
อ่า
hẹn gặp lại các bạn ở phần tiếp theo của concert chúng ta.
ride your horse back นะ ride your horse back ฮีฮีก๊อบก๊อบฮีฮี